รวมของแต่งบ้านมงคลศาสนาอยู่แล้วรวยมั่งมีศรีสุข ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกมีความเชื่อบทบาทสำคัญในชีวิตของผู้คน มันหล่อหลอมความเชื่อค่านิยมหรือแม้แต่แนวทางการตกแต่งบ้านของพวกเขา การตกแต่งบ้านด้วยองค์ประกอบที่เป็นลักษณะแห่งความมงคล ความมั่งคั่งและความโชคดี เป็นวิธีที่บุคคลจะเชิญชวนพลังงานด้านบวกเข้ามาในพื้นที่อยู่อาศัยของพวกเขา ในบทความนี้เราจะมาสำรวจการตกแต่งบ้านตามความเชื่อต่างๆ ที่สามารถช่วยบรรยากาศให้ความเจริญรุ่งเรืองและโชคลาภความเชื่อแบบฮวงจุ้ย แนวทางปฏิบัติของจีนโบราณ เน้นการไหลของพลังงานในพื้นที่ การนำหลักฮวงจุ้ยมาปรับใช้ในการตกแต่งบ้านจะช่วยพลังงานด้านบวกและดึงดูดความมั่งคั่งได้ หนึ่งนะครับ แจกันแห่งความมั่งคั่ง แจกันตกแต่งเหล่านี้มักทำจากวัสดุมีค่าเช่น ทองหรือว่าหยก เชื่อว่าจะสะสมและขยายพลังงานแห่งความมั่งคั่ง สอง เหรียญเสริมฮวงจุ้ย การแขวนเหรียญหรือเครื่องประดับ รูปเหรียญไว้ตรงหน้าทางเข้าหรือมุม ความมั่งคั่งของห้องจะนำความโชคดีและความมั่งคั่งทางการเงินมาให้ ความเชื่อแบบศาสนาฮินดู พรจากเทพเจ้าในศาสนาฮินดูมีลักษณะและเทพเจ้ามากมาย ที่เชื่อว่าจะนำโชคและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้าน ของตกแต่งบ้านตามความเชื่อได้แก่หนึ่งเทวรูปพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเทพเศียรเป็นช้างเป็นที่นับถือในฐานะผู้กำจัดอุปสรรคและนำโชคลาภมาให้ การวางพระพิฆเนศไว้ในห้องนั่งเล่นหรือว่าใกล้ประตูทางเข้าเชื่อว่าเป็นการเชิญชวนให้เกิดพลังงานด้านบวกและความสำเร็จ สอง ลักษณะสวัสดิกะ ในศาสนาฮินดู สวัสดิกะเป็นลักษณะโบราณของความผาสุกและความโชคดี สามารถนำมารวมเข้ากับการตกแต่งเช่น ของแขวนผนัง พรม หรือว่าเซรามิก เพื่ออวยพรให้บ้านมีแรงสั่นสะเทือนในทางบวก ความเชื่อแบบอิสลาม ความงามและจิตวิญญาณ การตกแต่งบ้านแบบอิสลามผสมผสานศิลปะเข้ากับจิตวิญญาณ ด้วยการผสมผสานลวดลายอิสลามและการประดิษฐ์ตัวอักษร ผู้ศรัทธาสร้างสภาพแวดล้อมที่ทั้งดึงดูดสายตาและยกระดับจิตวิญญาณ ของตกแต่งนะครับได้แก่ หนึ่งนะครับ การประดิษฐ์ตัวอักษรภาษาอาหรับ การแสดงโองการจากอุรอาน หรือวลีอิสลามที่มีความหมายในรูปแบบของการประดิษฐ์ตัวอักษรที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม สามารถแทรกซึมพื้นที่ด้วยจิตวิญญาณและพร สอง การป้องกันดวงตาปีศาจ ความเชื่อในดวงตาชั่วร้ายและอันตรายที่เกิดขึ้น เป็นที่แพร่หลายในหลายวัฒนธรรม การแขวนเครื่องรางของขลัง หรือว่าของตกแต่งที่มีลวดลายดวงตา สามารถปัดเป่าพลังงานด้านลบและป้องกันบ้านได้ ความเชื่อแบบศาสนาพุทธ ความสงบและความเจริญรุ่งเรือง การตกแต่งบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศาสนาพุทธ เน้นที่การสร้างสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและกลมกลืนกัน ต่อไปนี้นะครับเป็นของตกแต่งบ้านเกี่ยวกับศาสนาพุทธ หนึ่ง รูปปั้นพระพุทธเจ้า แสดงถึงผู้รู้แจ้ง พระพุทธรูปนำความรู้สึกสงบและพลังงานด้านบวกมาสู่บ้าน วางไว้ในมุมทำสมาธิหรือพื้นที่ใช้สอย สามารถส่งเสริมความสงบภายในและการเติบโตทางจิตวิญญาณ สอง ธงสวดมนต์ธงสวดมนต์สีสันสดใสประดับด้วยบทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เชื่อกันว่าจะนำพรและความโชคดีเมื่อแขวนไว้ในร่มหรือว่ากลางแจ้งพวกเขายังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเชื่อมโยงระหว่างกันของสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดเอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่าการประดิษฐ์ตัวอักษรภาษาอาหรับนั้นเป็นความเชื่อแบบใดเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม